สวัสดีค่ะทุกท่านจาก Thai Share Story Channel นะคะ วันนี้ <laughs> คิวค่อนข้างเยอะ วันนี้เรามาดูสาวสาวสาวกันค่ะ นี่เป็นฟรีคอนเสิร์ต7 สีคอนเสิร์ต นี่ดูคนดิคะ คิวยาวเป็น100 200แล้วค่ะ ตอนนี้ นี่นี่นี่ ดูก่อน รอดูสาวสาวสาวกัน นี่ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะ จาก Thai Share Story Channel นะคะ วันนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ แอดมาเกาะติด อยู่ที่ ใกล้ๆศรีนครินทร์เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตของสาวๆๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดอยู่ที่ Paradise Park นะคะ ใกล้ๆศรีนครินทร์ค่ะ เรามาเดินทางมาโดย MRT สายสีเหลืองนะคะ มาลงศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเกาะติด วงสาวๆๆนะคะ วัยรุ่นสมัยก่อนนะคะ มาติดตามกับแอดได้เลยนะคะ ลองดูคิวก่อนนะคะ วันนี้คิวยาวไปตอนนี้200แล้วค่ะ แอดมาถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้คิวแทบไม่เหลือแล้วนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังจ่อรอคิวอยู่นะคะ เขาบอกว่าสาวๆๆจะขึ้นเวทีประมาณบ่าย2 โมงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ เพื่อนๆดูคิวนะคะ วันนี้ Thai Share Story Channel นะคะ เรามาเกาะติดสาวๆๆกันนะคะ วันนี้คุณแอม คุณแหม่ม คุณปุ้มจะขึ้นเวทีประมาณบ่าย2บ่าย3โมงครึ่งนะคะ ดูแฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะรอชมไปด้วยกันนะคะ ค่ะ เรายังคงเกาะติดอยู่ที่ไทย Share Story Channel นะคะ เพื่อนๆลองดูวันนี้ FC เยอะมากเลยค่ะ แอดก็เกาะติดอยู่นะคะ ลองดูคิวนะคะ คิวยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นคอนเสิร์ตเราจะมาติดตามคอนเสิร์ตของสาวๆๆกันนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านติดตามช่องเรากันไปเลยนะคะ รับรองว่าแอดจะเกาะติดภาพ สวยๆมาให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะคะ
แป้งเนี่ยจะเป็นแป้งที่เป็นสูตรลดการฟุ้งกระจายด้วย
สวัสดีค่ะทุกท่านจาก thaichairstory Channel นะคะ
คือหมายถึงว่าปึ๊บ
วันนี้เราอยู่
ใช่
ปุ๊บมันจะไม่ฟุ้ง
ถูกต้อง
ข้างใน
อ่า
แล้วจริงๆคุณ
ไม่ฟุ้ง
แบบว่าผู้สูงอายุเนี่ยคุณอย่างคุณแม่เจน
Paradise Park นะคะ เรามาชม
เวลาอาบน้ำเสร็จหรืออะไรเสร็จต้องทา
คอนเสิร์ต
ต้องทา
แป้ง
ของ
แป้ง
ใช่
สาวๆนะคะ
จริงเพราะ
คือแบบเขาเรียกว่ารุ่นคลาสสิก
ตอนนี้เรารอ สาวๆขึ้นเวทีอยู่นะคะ
ถูกต้องแบบถ้าไม่ทาแล้วจะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัว
คนแน่นมากเลยค่ะลอง
อะไร
จะรู้สึก
ดู
แบบนี้
นอนไม่หลับนอนไม่สบายป้าก็ใช้
กระสับกระส่าย <laughs> ถูกต้อง
นี่
แล้ว
แล้ว
ป้าก็เป็น
คือถ้าใช้ทำเสร็จ
วันนี้เรามาจองคิวกันแล้วก็
หอมฉุนแน่นอน
ถูกต้องและตัวนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมอ่อนๆสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงวัยบางท่านเขาจะไม่ชอบกลิ่นที่มันฉุนเกินไป
ตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เข้ามา ด้านในบริเวณเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามคอนเสิร์ตสาวสาวๆกันนะคะ
อันนี้ดีมากแล้วก็ออร์แกนิกนะคะคิดค้นและออกแบบมาเพื่อสำหรับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายสำหรับเด็กถึงผู้ใหญ่ทุกคนในครอบครัวใช้ได้หมดเลย
แล้ววันนี้
ค่ะ
กติกาอะไรยังไงที่เราจะได้ของขวัญรางวัลกลับบ้านเนี่ย
โอ้โหวันนี้กติกาบอกเลยว่าดีนี่มาแบบว่าแจก
ยังไง
ของแจกพอไม่เอากลับ
ใช่ ถูก
ทำ
แน่นอน
ต้องถูกต้องกติกาง่ายมากๆเพียงแค่สแกน
ยังไง
QR code ค่ะกด
ค่ะ
ด้านหลังนี่
ไลค์ใช่แล้วกดไลค์เพจ Facebook ของดีนี่ไทยแลนด์ดีนี่ดีลักไทยแลนด์
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์โพสต์แรกเปิดสาธารณะแค่นั้นเลย
ได้เลย
ได้เลยรับ
ได้อะไร
มีอะไรบ้าง
ไปเลย
ได้
คะ
ค่ะจะมีแจก2ผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้จะแจกเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าแล้วก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มแต่ละรอบก็จะแจกไม่เหมือนกันแน
อะไรฮะ ครับ อ๋อแล้วแต่คนบางคนได้อะไรไม่เหมือนกันโอเค
่ ถูกต้องใช่แล้วค่ะเลือกรับหนึ่งผลิตภัณฑ์
เอาละ ได้เลยครับผมก็ติดตามได้วันนี้เขาเรียกว่ามา
โอ้โหก็เป็น